สวัสดีค่ะคุณผู้ชมแม่เปิดมาด้วยก้นของเจ้าเสี่ยฟูเชียวหันไปทางนู้นเนี่ยหันก้นให้คุณผู้ชมดูได้ไงหรอฟูเนี่ยและกิจกรรมของวันนี้ก็คือต้องเตรียมอาหารแมวที่ตัวไหนแมวไม่กินอ่ะฝากกับลาวไปให้ญาติพี่น้องกินเฮ้ยไม่ใช่ให้แมวที่อยู่ลาวกินไอ้สมาร์ทฮาร์ทนี่ซื้อมาให้เจ้าเสี่ยวไปกินเจ้าเสี่ยวไปไม่กินสุดท้ายก็ต้องไปซื้อรอยัลคากิมาให้เจ้าเสี่ยวไปกินซื้ออะไรซ้ำซ้อนมากเลยถุงเนี้ยหมดตั้งแต่ปีที่แล้วนะแต่ว่าไม่กล้าทิ้งเพราะว่ามันแพงไงเก็บไว้ก็ได้ใช้ประโยชน์อยู่เพราะว่ามันเป็นถุงซิปล็อกและนี่คืออาหารที่อ่าซื้อมาแล้วไม่ใช่ว่าแมวไม่ชอบนะแต่คือแมวบางตัวกินแมวบางตัวไม่กินเพราะฉะนั้นคือมันมีการเรื่องมากเพราะฉะนั้นเออก็เลยจะเก็บไว้แล้วก็ส่งไปลาวมันก็จะมีช่วงหนึ่งที่เราต้องการเปลี่ยนอาหารแมวแต่ว่าแมวบางตัวก็คือชอบแมวบางตัวคือไม่ชอบเพราะฉะนั้นก็คือมันต้องหาอาหารแมวที่แมวทุกตัวนะชอบแต่ว่ามันหายากมากเลยในกระทู้มาคนเขาแนะนำอาหารยี่ห้อนี้มาแต่บางคนบอกเฮ้ยกินแล้วดีมากเลยแต่บางคนบอกว่าเฮ้ยกินแล้วมันเค็มมันเป็นโรคไตอย่างนั้นอย่างนี้คือส่วนหนึ่งถ้าเกิดแมวกินอาหารแต่ว่าไม่กินน้ำมันก็ทำให้โรคไตได้ใช่ไหมล่ะสิ่งหนึ่งที่ค้นพบเลยตอนนี้มันยังไม่เกิดปัญหาหรอกแต่มันจะเกิดปัญหาตอนที่แมวเราเริ่มแก่การฝึกพฤติกรรมให้แมวเรากินน้ำเยอะๆมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะถึงแมวที่บ้านก็ถามว่ากินน้ำเยอะไหมก็คิดว่าก็น่าจะเยอะพอสมควรแต่ว่าก็ต้องฝึกให้กินเยอะๆอยู่ดีโดยใช้วิธีการนี่ลอกแมวอีกแล้ว เมื่อกี้มีใครได้ยินเสียงแม่ไหมแม่ขยันยอกแมวเหลือเกินก็เพื่อสุขภาพที่ดีลอกกันนิดๆหน่อยๆไม่น่าจะเป็นไรหรอกแต่คือเชื่อว่าแมวที่บ้านตัวเองก็คือกินน้ำอยู่นะขนาดกินน้ำยังเป็นนิ่วยังเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบเลยงงมากโอ้ยหมดแล้วก็ยังมาว่างยังมาหลอกให้กันกินอะไรก็ไม่รู้เออเดี๋ยวบีบให้นะแป๊บหนึ่งนะนี่บีบเข้าไปแล้วเนี่ยตกในน้ำด้วยเมื่อกี้เนี่ยโอ้ยเดี๋ยวได้มีตีกันซะหรอกแย่งกันกินขนมแมวเลียกระจ้อยเดียวโอ้โหทาสก็ทำไปได้เนาะปอกขอมันเป็นอุปสรรคจุ่มเข้าไปเลยค่ะทั้งจุ่มไปครึ่งคอแล้วมั้งอ่ะเงยขึ้นน้ำมันก็ไหลลงคอโอ้โหเย็นชื่นใจสบายยันคอเลยเนาะไป คือจะบอกว่าไม่รู้พายุลูกไหนเขาแหละตอนนี้แต่ว่าฝนตกตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้ตอนสี่โมงเนี่ยฝนยังไม่หยุดตกเลยแบบตกหยุดตกหยุดตกอยู่นั่นแหละมันดีอย่างหนึ่งที่มันไม่ตกค่อยแรงเท่าไหร่เออตกไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ทำให้สามารถพากเสียงได้แต่ได้ยินเสียงเนี่ยไหมเออไม่ไหมเสียงนี้โอ้โหโดดขึ้นไปในก้งแล้วช่วงนี้ไปก็จะง่อยๆหน่อยแต่ไม่ใช่อาการนั้นเป็นห่วงแต่อย่างใดเป็นอาการที่ถูกกีดกันด้วยปลอกคอและทีนี้มาเปิดพัสดุอันนี้คือเขาให้ลงทะเบียนตอนแรกอะไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องจริงด้วยซ้ำนะเพราะว่าเออลองลงไปดูซิว่าเอ้ยมันจะจริงเปล่าเขาบอกว่าให้ลงทะเบียนแล้วเขาจะส่งของเอ้ยส่งอาหารแมวมาให้เป็นของยี่ห้ออะไรนะเพียวลีน่าหรือเปล่าเนี่ยคือมันก็ค่อนข้างมีขั้นตอนนิดนึงนะที่เราต้องกรอกเราต้องลงทะเบียนคืออันเนี้ยมันตั้งถึงตั้งแต่วันพุธแล้วแต่ว่ามันไม่มีเวลาเพิ่งได้มีเวลาเปิดวันนี้นี่แหละตอนแรกอ่ะก็ไม่กล้าแนะนำเพราะว่ากลัวเป็นมิตรแต่ว่าเออพอได้ของมาแล้วก็เลยอยากจะมาแนะนำทุกคนก็คืออ่าไปดูในเพจเขาก็แล้วกันนะไม่รู้ว่าหมดเขตหรือยังอันนี้คือเขาไม่ได้จ้างโฆษณานะไปลงทะเบียนเอาจริงๆแล้ววันนี้ติดแผลแบบใหม่ไม่ใช่ผ้าก๊อซแต่เป็นผ้าแบบนี้ไม่รู้จะเรียกยังไงดีเนาะเรียกยากหรือเกินชื่อก็ได้แต่ว่าที่บ้านมีเยอะมากเลยนะอันเนี้ยและตอนบ่ายๆแมวนอนหมดทุกตัวมีแมวตัวเดียวแหละที่พากันดีดสุดในบ้านเนี่ยไม่มีเพื่อนเล่นคนเดียวก็สนุกได้เนาะเออเป็นการสนุกแบบแปลกๆดีเนาะไอ้ เล่นคนเดียวยังอึกกระทึกได้ขนาดนี้พรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรมาติดตามนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบายบาย